สวัสดีครับพี่น้องป้องปายเบิดสุกุสุคนจ้า มาหอดไห้หอดสวนแล้ว โอ้ยเบิ่งหน้าตัวเองในกล่องงานใดกะตีนมาตีนแมวเต็มนังหนา หน้าก็เคี้ยวปากกะแหลบเพราะว่าแดดตากแดดตากนายบริห่วงหัวความสวยและเพราะเฒ่าแล้วเจ้าค่ะก็คือสิบ่ฮู้อยู่ฮอดร้อยปีพันปีดอกเจ้าค่ะ พาเด็กๆมาปลูกหมาก ข้าวโพดหวานเจ้าค่ะในไห่ในสวนนี่แหละเจ้าค่ะพี่น้องไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง นี่แหละพี่น้องข้าวโพดของนาง
แถวไปแถวมันแถวไปสิ่งงามแถวไปสิ่งติด
ที่อบมา สองมือ
เดี๋ยวสิปักซื้อไว้ดอก
เด็กๆกำลังเริ่มลงมือปลูกแล้วเจ้าค่ะ ตามไปเบิ่งวิธีปลูก ของเด็กๆสอนเด็กๆปลูก รู้จักการปลูกทำอยู่ทำกินจ้า เพราะว่าเฮียนจบมาทางบ้านเฮากับบ่มีเงินแล้วก็บ่ได้เฮียนต่อบ่ได้มีธุรกิจเฮ็ด เพราะฉะนั้นต้องสอนเด็กๆรู้จักทำมาหากินรู้จักปลูกรู้จักผังถ้าเฮาบ่ขี้คร้านก็ สิบ่ได้ซื้อเขามีที่ดินก็ปลูกนั่นปลูกนี่พอได้เก็บอยู่เก็บกินเจ้าค่ะ
น้อยบ่ที่บันไดก็ได้นี่น้อยมันห่างไผห่างมัน
หลังจากฝนตกเศร้าใหม่ อายาวไปยาวไปเด็กๆ
ก็เอาคู่ไผคู่มันมันสิง่ายมันหมูใส่
ไม่คู่
สบายดีป้าลุง
เด็กๆ
สบายดีจ้า
สบายสบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้องป้องป่ายปลูกข้าวโพดมื้อนี้พ้นตก
<laughs> หลังจากฝนตกเช้าใหม่จ้า
เออพ้นตกแห้งมื้อนี้
พอนางสวยแล้วก็รวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีวีมีตุ๊กตาบราย
ใช่จะแดก
แต่มีที่ดินทำกินเจ้าค่ะ
มีดีตรงที่มีที่บ่อึดประอยากนี่แหละจ้าพี่น้อง
อ่ะปลูกปลูกเป็นบ้าวิธีปลูกเบิ้งวิธีปลูกของน้องเหมยปลูกตามคูมองมันสูงนั่น ตัวมันบกเป็นหลุมเป็นบ่อน้ำสิฮืมมันตายคอหล่อได้ฉันไม่ได้กินหมากมันนะเจ้าค่ะ ปลูกไป
ถ้ามันออกมันก็ออกห่างๆมันอยู่ไผโกกไผโกกมันหรอกมันยังบ่
อืม แต่ได้อยู่มีชีวิตอยู่ต่อไปออกมาก็สิได้กินแต่ได้ตายไปก็ตายแล้วตายเลย อ่ะปลูก หลายแท้แน่นอนพี่น้องในกระโพดหลายสิบ บไดเครื่องสนามบินพุ่นปะไหนนะ นางก็สิปลูกหลายอย่างบักอื้อก็ปลูกพี่น้องมองอันกองไม้กอง ขดุดไปเถิกเถิกกองกันนะก็จะปลูกกันให้บักอื้อขึ้น ปลูกพอได้อยู่พอได้กินเจ้าค่ะมีที่ก็ปลูกไปเลยจ้า จากเมื่อก่อนพี่น้องโอ้ยป่านี่จะเป็นป่าไม้ติ้วต้นใหญ่ๆเขาก็บริถามบริต่ำลงดอกเขาก็ยังให้มันยืนต้นอยู่ สิเถิกจะทางแต่พวกอัน ป่าติ้วมันตายยากตายซาปีหนึ่งอันมา ทางมาก้นนะสองสามเถื่อมันก็ยังคือเก่า มันมันก็ตายยากคือกระเทยนี่แหละเจ้าค่ะ โอ้ยบ่ได้ดังใจได้นางอยากลงมือปลูกเองเด้ฟราเพื่อนสาวก็มาเด้อจ้ามาสำรวจพื้นที่ของนางมือนี้นางสิบ่ให้นางอยู่เฉยๆนางต้องมาเป็นมือกล้องของอมรานะเจ้าค่ะพี่น้อง
ใจบ่
แทน พี่น้องเต้ยไปน้ำบอมันจังหวานนะมะขะโคตร
อ้าวใส่ได้ข้าวว่าว่าวบ่ให้ปลูกข้าวโพดบ่ให้ว่าวหลายบ่ให้ยิ่งแขวมันสิห่าง
แม่นบอก
เออพอเราว่าวปูดปูดอดโปดอยู่ แถวผู้ใดสิโบเด้อพี่น้องมาเบิ่งเอานี่ปลูกแถวไผแถวมันซักซื้อไว้พร้อม ต้มแถวไผแถวมันติ กำลังลงมือปลูกข้าวโพดกันอยู่จ้าพี่น้อง
โอ้ฝนตกหายพอดีมันอ่อนเนาะปลูกง่าย
ปลูกเบิดนี่ซ้ำสิกินฝนก็ตกแห้งแห้ง
ผู้ทางกระมังซ่อน ในคุมีน้ำมะโคดเจ้าค่ะ
เอา กุขังกะละมัง
อามองได้
มาเด้
ซ่อน
ปลูกแน่มองได้ก็ปลูก
อจะทำอย่าเอาที่แล้วเด้อ ปลูกแล้ว
อารมณ์สีเลิกๆแน่
บ่บ่ได้นอกกระดอกกระแดอยู่นะเป็นหาย่างที่เขาปลูกเลย
บางอันมันก็เป็นหน่อบางอันมันก็บ่ออกหน่อเด้อเฮ้ย
เอามันถ่วมแน่มันมิดแน่
บรรยากาศก็ครึ้มแหน่จักหน่อยพี่น้องว่ามันค่ำแล้วค่ำแล้วฝนก็ตกแห้งกระดอกกระเดียดตกโพดตกโพดตกโมตกบังแตง นางมาฮอดว่าจอดรถปุ๊บว่าฝนตก ใครจะนางมาฮอดคันนางมาฮอดนางก็สิเปียกออดยอด
พอดีเพิ่นจอดรถก็เออเออ
เออจอดแล้วก็อ้า มาจนว่าตกใจเบิด
ย่างลงเอางวดเปียกแอะแยะ
นางมากับผล
นางเอาฝนมาฝาก
ปลูกที่บ่สิมอนนะ
กล้าพอดำแล้วบ่สิได้ดำนาโลด
พอแล้วแต่คู่น่ะปลูกมา
พอสิดำนาจักสองมือจักสิเมื่อ
เอาขั้นมันอยู่นี่ไง
มันมันไก่ป่า
พี่น้องกำลังปลูกข้าวโพดกันอยู่จ้า
ปลูกก็บ่ยากบ่ซ่าดอกโยนผาดขลอกลงไปนั่น
กระสร้างมันออกบ่ออกกระสร้างมันติ
อืม
มันออกคือเก่าแหละพอนอมันยังอยู่อยู่
ออกก็ได้กินบอกก็บ่ได้กิน
อ๋อมาเบิ่งรถอีกมือสองมือมาเบิ่งกับสี่สัปลาบเลย
จะทำจะปลูกที่แล้วเด้อหมู่ไปฮอดสิได้เด้อมาเทิน
<laughs>
อย่าเอาที่ไรลูกมันจะเป็นป้ามันจะเข่าบ่ได้มันหก อืม มันแห้งยุ่งนี่
เออต้นใหญ่
ให้ลมพัดป้านี่เอาห้างโลด
แม่น
ห่างได้
อืม
เดี๋ยวมาจัดให้
เอาห้างก็มาเทินหมู่ไปที่แล้วเลย
เดี๋ยวมาสิจัดถอด
บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง
ปลูกให้มันรีบแน่
โอ้ยตัวมันเป็นนอกหันพ่นอย่ามันเน่าเนาะ
ก็ให้หน่อมันพ้นแต่ว่าตัวเป็นหน่อนะ แส่ไว้ให้ก็แส่เขาปลูก
หมดแดงสิมากัด
เออให้ก็แม่นแช่กระปุกก่อนยังวะ
เอาพอมันอันนี้คืนเดียวก็พอพอสลอดเสล
เออเพราะว่าพ่อมันตึงดิ
เออ
เพิ่นเพราะว่า
คืนหนึ่งอบคืนหนึ่ง
ถ้ามาแต่งก็เอาจน
มันออกมาบักแตกแล้วใส่เลย ไม่บาดไปใส่บักแตกเลย
นางปลูกบ่ไหวให้ยายลีกับยายแหล่มาปลูกบัดทีนี้
บ่
ใครอยากปลูกก็มาปลูกเด้อว่ะ นางเมื่อยนางปลูกเฮ้ยมาปลูกมือเศร้ามันออกงอก
แตงกวาบ่
<laughs> มันจะออกใบแหละ ปลูกว่าจะเตือนราคานางคุดมงฮุบพาดลงจ้าจะได้เกิดก็ได้กิน
<laughs> อันลายพูดกระถอนทิมตีให้มันเหลือหน่อย ค่ะมันหลายต้นโพดกระท้อนที่มันเหลือหน่อย
เจ้าที่ว่านะแช่แต่สองทงสามทงเนาะ ไปสิเคยแช่น้ำแตงก็ก็เห็นเลย
สูตรมันยังว่าสูตรไปแล้วไอ้ว่าสูตรนะ
ทั้งเป็ดทั้งโฮ
คาราเขาก้อนสีวานมักพีกแต่แม่นอยู่เพราะมักพีกมันเป็นในที่ออกยากพวกนั้นเขาอบอยู่มักพีกมาอย่างแต่มักแตงนะลงดินมันก็ออกแล้ว
เออลงหยุมก็ออกแล้วนางมันไปอบบัด
ตัวไหนมันบ่บ่ออกหากแล้วบ่ใส่เด้อมันสิเน่าแหละมันเน่า
โอ้ย
สูตรนางสูตรอมรากากีพี่น้องเอ้ยขนาด กับข้าวยังกินแล้วแต่ตายบ่ต้องสีดพรมลีน ปลูกข้าวโพดปลูกยังกัดสูตรนางจ้านางคิดไอเดียคิดค้นกันมาเองบ่มีนักวิจัยคิดให้นางดอก คิดค้นกันมาเองว่าสิปลูกแบบใด
กูบ่ได้เอาปุ๊บมาเนาะ
ฝนก็เริ่มรินมาอีกแล้วพี่น้องสิได้ไปใส่บ่ว่าสิไปปลงศพในฐานมะเร็ง
เมื่อไปจุแล้วหรอบ่ บ่แม่นเพิ่นเผาหรอบ่ ยามผ่ายาม
เขาเผายามใด
บ่แม่นเพิ่นเผาแหละ
เขาปลงยามแรกมันเป็นบ่ศพในฐานเนี่ยครูเขาปลงยาม กลางคืน
แล้วเขาอีแม่ไปแต่เช้า
ว้าย
ไว้ยัง
ถ้าจะพอมูลบ้านข่อยนั่น หกโมงแรงก็เฮ็ดแล้ว
บ่
มันยามผ่ายามพ้นแล้วพ้นตรงนั่นนี่ อันก็บ่แม่นเพิ่นอันนั้น
อ๋อ
เพิ่นก็บ่ทาถ้าค่ำก็คืนแล้ว
อ๋อ พี่น้องปลูกข้าวโพดนำกันสี่ห้าคนหกเจ็ดคนใครดอกซอยกันหลายคนแป๊บเดียวกันแล้ว
ซอยกันปลูก
โอ้มันสิทั่ว
ยามกินก็ยังไม่ได้กินผู้เดียว
เฮ้ยนายตัวประทันอบนะมาเสียบเลยขี้ดินเปียกนั่นแห้งมันจะพอกง่าย
แมน มีอยู่บ่ ออกแล้วแล้ว
มันเปียกแล้วมันงอกคนโลด
นายยังบ่ทันอบ
มันอบหมดแล้วเบิดซำนี้แหละ
สมมุติผ่าลูกคู่เบิดมือ
เออเอาพักในเทียงนะมาใส่บาทนี่จะได้มองได้บ่พอนะเอาพักในเทียงมา
<laughs> เออเอาผักมันเหลืออยู่บ่มีอยู่บ่
พักแค้นอยู่หันได้พักตัวเอาแน่ไว้ใส่หลดแล้ว
เออ
ตอนนี้กระแดะก็โพดเลย
พี่น้องพื้นที่นางปลูกพังก็เป็นหน่อยๆเด้อจ้าประมาณสองไร่ ดูจากตาเปล่าประมาณสองไร่พี่น้อง ความกว้าง
ถ้าอยู่ไทย ไล่นี่ก็เขาจะเอิ้นอะไรเฮ้ย
ไร่หนึ่งเขาไล่เป็นงานงานอะไรแต่ดูจากคำนวณมาแล้วน่าจะประมาณสองไร่นี่นะ
ไล่
ขนาดแต่สวนมันนางน่ะสามไร่สวนหนึ่งสวนหนึ่งสามไร่
มี
ประมาณสองไร่แหละพี่น้อง ถ้าเบิ่งอีกประมาณหนึ่งเดือนผ่านไปก็สิเขียวพี่น้องเอ้ย อันนี้ยังเห็นพื้นดินจังหน่อยก็สิเขียว
อีกที่ท้องที่ก็ล่องเบิ่งจันแล้วบัด
อืมเขียวแล้วแล้วนี่
อืม
ข้าวโพด ที่กัดปลูก ปลูกข้าวโพดอำมาลาก็ปลูกยากแน่เลยพี่น้องว่าข้าวโพดเป็นหน่อแล้วนางอบแล้วเรียบร้อย
เออ
ไปสิไล่จ้องนะ
มันจองบ่ทันดอกไก่หมูกระดอก
หนุ้ยไปไล่ไปจ้องเหรอ
อืม
มันอยู่ไก่นี่แล้วก็มันนี่มาแต่ก้มเลี้ยวเบิ่งผมเห็นมักทำเท่าละบัด
<laughs>
อืมแห้งหักแล้วลูกเอ้ย
เออ
ดินเปียกแม่นไม่แท้ค่ะแม่นบ่อบนะป้อนก็ลกก็ลกลงเห็ด
เออ
มืออื่นก็ออกแล้วมือเดียว
อืม จะแตกแหละอันนี้นั่งไปเฮ็ดนั่นได้บุพิสูจน์
ก็ยังว่าสูตรนะก็ยังว่าพี่น้องถ้าเบิ่งเอาสูตรอำมาลามันจะออกงาม
เออมันก็ออกไว้มันงอกแล้วนะ
อืม สูตรผีลูกหลานชายบอกสูตรผี
คนนี่แหละลูกเอ้ย
<laughs> อมรากากี บอมันเห็นเฮาเอิ้นผีเด้ สามผีประสาทแตก
มีตายบ่
ยับออกมาเนี่ย
กินแม่นผักสามผักสี่หมาก
บรรยากาศพี่น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
สวนพวกนี้บ่
ปลูกข้าวโพดยามแลง อย่ายิงแควเด้อข้าวโพดสิหาอย่ายิงแควเด้อฮุบไว้ฮุบไว้อยากหัวก็ฮุบไว้ <laughs>
จะเอาหยังมาใส่เนาะกะที
จ้อยสินอนรับค่ะคุณลูก
อืมแล้วก็กินกระโปะเนี่ยเออแค่นั้น
ผู้ใดมามาปลูก สิมาปลูกข้าวโพดติ
จ้า มาเด้อมาเด้อ
หาตัวเขากูจะได้กิน
มายังที่รัก
มาช่วยกันแต่ว่าปฏิวัติสถากิน
เชิงกันเอาตาบอดสีมาเบิ่งบ่
ตาบอดสี
ฟ้ามีแต่ขี้ตมเนาะ
ลงแหน่ขี้ตมนะ
เอ้ยยับเข้ามาพี่
ว่าเองจิ
เห็นว่าสมบูรณ์แล้วก็ได้
คนไปใส่
ควง
คนไปใส่เวลา
อ้าวบ่แม่นคนติดเต็มมาหยะอยู่ดีนะ
อืม
ไม่รู้อีกแล้วยายกัน
ว่าบนมีกล้วยได้แทนนี่นะ
เออ
หางกับบ่มี
มันไม่มาซอยปลูกข้าวโพดนี่มันต้องมาโซ่พุ่งนะ
อ่ะจะได้กินอีมันตีหันตีหัว
เมื่อยเด้ ลงนะ
ลงมาสำนีก็เมื่อย
เมื่อยแล้วเออเนาะปั้นรถถีบ
ไปหาเหยียบที่เฉียบเลยแทนนะมาทางก้นหมู่พี่
ไปหาปลูกปลูกซอยอำมาราผู้
เขาเห็ดเนี่ยคือถอยคนไป
ห้วยมันก็เหยียบแต่ว่า
ดำหน้ากระถอยก้นปลูกนี่กระถอยก้นคือกันตะวะ
คือดำหน้าเห็นเหยียบภูเขาบ่
อืม
อันนี้ปลูกอีหยัง
ปลูกข้าวโพด
เชิงกันยังกองก้นอย่ามาเว้าเด้อ
บอกเลย
จะเห็ดเป็นสปานอนไงบ่
ว้าย
อ้า
แกขี้ดังก็พูดแล้ว
ก็เดี๋ยว
อ้า
เดี๋ยวอ้วยล้างกันใส่เลยแล้วแล้ว
บ่แล้ว
เพราะว่านอนแก้ขี้ดังพ่อมันนะ หรือนอนขัดขาขึ้นห่างองเสร็จจากเห็ดโลด ปลูกแล้วแม่เจ๋
แม่มันจะพาเชิงกับกังอยู่กด
อ้าว <laughs> ท่ามีอำมาลามันมีท่าเด็ดหลายท่า
มาเจซี่เป็นของใต้กะกะ
ประเทศสีบอกตายกากาจนปอกหลุดติ ขายเจซีก่อนพี่น้องเปิดซื้อเปิดสด มันต้องเข้ามาเบิ่งแน่ๆคลิปนี้มันเปิดสดว่าห้องตายกากากับผู้บ่าวมาขาย
แต่ละมือแดกแต่ผู้ชาย
ฮะ
ผู้บ่าวมาขายเพิ่นว่าห้องตายกากาจะได้ปอกหลุด
ปลูกข้างหลังบ้าน ท่านเนี่ย สาวปลูกแล้ว
น้องทำยังไม่ได้หอดใส่อยู่พี่น้อง
แถวใหม่ลงมาสิฮะ
กับสร้างมันเฮ้ยมันบ่ถี่ปานนั้นดอก ออกผสมกันหลด
เหยียบเด้อ
มาเบิ่งน้องทำปลูกข้าวโพดพี่น้อง กำลังปลูกข้าวโพดอยู่จ้า ลูกชายเคยปลูกเอาหากลง เอาเม็ดไปลงน้ำด้วยลูก บรรยากาศอยู่สวนพี่น้อง นึกว่ามาปลูกซอยมันยืนค้ำแอวเบิ่งมานั่นนะ
เออน้องให้เป็นกำลังใจ
อืมใครด้อยอำลาสิอยากได้กำลังใจ
เฮ้ยไปคุณบอมอะไร
ไปอยู่โป่งศพมาแรงนะ
บอบ่หมักไปหายังพอ
เขาวัดบ่ได้
มันห่อนบ่
ที่
ปลูกที่ไว้โลดเทื่อมันเกิดบ่เกิดนั่นนี่นะโยนลูกกระหักเลย
แมน
ซื้อมาแล้วมันออกเงาะนั่นนี่หลุดบ่
เออใครตัวใครมันออกให้
นางซื้อไหมมันก็ออกงอกนี่เลยนางสลาดหาซื้อตัวมันงอก
เอีย
มาปลูกกับมาปลูกยากได้ว่าที่เนี่ย
ปลูกอยู่วางในกงหนึ่งก็พอ พูนเกี่ยวไปทางปลี
เหยียบขี้ตมมันคือหอดยามดำนาเนาะ
ดำอยู่บ่หนา
บ่ห้องก็ได้ดำสามหมู่ค่ะตึกไปสี่หาปีขึ้นหลัง
ปลูกพังไว้หลายๆพี่น้อง
เสีย
หมู่พวกหลายพ่อมากับพ่อได้หักต้มสู้กิน
ตก
พอได้ห่อ
แมน
พอได้ห่อให้แต่ปลูกตอนแรกมันกินก็กินน้ำบ่ทันเด้
พ่อได้ห่อให้ ปลูกลูกปลูกผักลูกผักหลาน สต็อปก่อนเลย
เอามีดินเขาก็ปลูกไว้พี่น้องเอ้ย ปลูกไว้อยู่ไว้กิน บ่ขี้ข้านกับบ่อึดดอกแนวกินนะพี่น้อง
ขอบไห้ของนางก็น้ำก็สิอ้างอย่างสิน้องพี่น้อง เวลาฝนตกมาดูดู อันคู่มันนี่ที่มีฝุ่นนี่นางได้พังอันหมักถั่วไว้แล้ว หมักถั่วหมักแตงนะจ๊ะมันกำลังออกพี่น้อง ถั่วนางที่ปลูกไว้มันกำลังออก
นี่ได้แบบถั่วกำลังออก
กำลังแตกงอกขึ้นมา ปลูกหลายหลายพี่น้อง อีกเบิ่งอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็สีเขียวสะอุ่มขึ้นมาแถวนี้
อันนี้เนี่ยโซนหมักถั่วบ่
แม่นทางนี้จะเป็นส่วนหมักถั่วมองข้าง
ขายไปเฮ้ย
ข้างนั้นจะเป็นชนหมักแตงทางนั้นจะเป็นชนหมักแตงยาวเลยนะพง
เอาสิบ่ได้ไปเปิดตลาดขายที่ของกูก็เป็นทอดในแถวมันเขตว่าหนึ่งสองว่าก็กินบ่ทันในสำครัวเฮือนหนึ่งนะ
แถวบ้านเฮามันค่อนข้างจะขายยากคอยส่งตลาดกระถือ ปลูกไว้อยู่ไว้กินไว้ให้ลูกให้เต้าคนแถวบ้านนี่แหละแบ่งผู้นั้นผู้นี้
กินบ่ทัน กินบ่ทันก็เอาหมากขาวไว้ต้ม ให้ขนมหวานกิน ข้าวโพดนี่แถวหนึ่งก็กินบ่ทันเด้อคันไม่ได้ออกนี่เอบ่แม่นหมากถั่วนะ
แม่น ครูไผ่ครูมันเด้อหามอย่าไปซ้ำกัน สลัดซ้ำนี่เด้อพี่น้องป้องป่ายเบอร์สุขุสุคนติดตามมึงเด้อว่าจ้าว่าผลที่ปลูกวันนี้จะได้กินวันหน้าหรือไม่หรือจังใดว่ามันสิงามสำใดเนาะจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่คอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ไปแล้วจ้า
สบายดีจ้า
ปะฮักก็เริ่มไปเตรียมตัวแล้วค่ำแล้ว เตรียมตัวไปปรุงซบต่อ